ความสนุกครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อสุดยอดรายการ dating เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ร่วมมือกับแอปพลิเคชันหาคู่ Tinder ใน เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ปัดขวาหารัก เพื่อตามหาหนุ่มโสดสาวโสดจากทั่วทุกสารทิศ
เราจะกำจัดความโสดให้หมดไปจากแผ่นดินนี้
หนุ่มอินฟลูเอนเซอร์สุดฮอตเราก็มี
เราเห็นว่าเล่น Tinder เรารีบคว้าตัวมาเลย ครับผม ยืนยันว่าโสดนะ โสดครับ
หรือจะสายฝอ
Hello Mister Have room have condom have Wi-Fi.
คุณหมอก็มา
อยากโดนหมอฉีดยาบ้างยังไม่เคยโดน
อยากโดนฉีดยา
รวมไปถึงสาวโสดที่มีความหลากหลาย ทั้งความสวย ความเซ็กซี่ และอาชีพที่ไม่ซ้ำกัน
มีอยู่คนขายเครื่องบินฮะลำละกี่บาท
หลักล้านค่ะ แล้วก็หลัก10 ล้านด้วยค่ะ
อ่ะเอามา3ลำโอเค
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเอง ต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์
ต้อนรับเข้าสู่ Take Me Out Thailand ซีซั่นใหม่ครับ และนี่คือ Take Me Out Thailand ปัดขวาหารัก นี่คือการร่วมมือกันครั้งยิ่งใหญ่เลยครับ ระหว่างแอปหาคู่และรายการหาคู่ นั่นก็คือ Tinder และ Take Me Out Thailand นี่คือภารกิจระดับชาติครับคุณผู้ชมครับ เราจะกำจัดความโสดให้หมดไปจากแผ่นดินนี้
ดิฉันด้วยได้ไหม
<laughs> บอกเลยว่าเมื่อเจอกันใน Tinder แล้วก็มาเจอกันแบบตัวเป็นๆบนเวทีนี้ ในบรรยากาศความสนุกที่ไม่เหมือนที่ใดในโลก และแน่นอนครับ 30 สาวโสดจาก Tinder พวกเธอก็พร้อมอยู่แล้ว
Everything about you calling out to me, I got to hold ya. Everything about you calling out to me, I got to hold ya.
Baby, I'm not running around.
ว้าว
เปิดซีซั่นได้ดีมาก ลูกสาวสวยมาก
บอกคุณผู้ชมแบบนี้อีกทีแล้วกันนะครับว่าในซีซั่นนี้เรากำลังตามหาหนุ่มโสดสาวโสดที่เล่นแอป Tinder
ค่ะ
วิธีการง่ายๆเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้แอปพลิเคชัน Tinder นะครับไม่ว่าคุณจะปัดยังไงก็ตามจะปัดซ้ายปัดขวาก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดคุณปัดมาเจอโลโก้รายการ Take Me Out Thailand ปัดขวาเลยครับจากนั้นระบบก็จะพาคุณเข้าสู่การสมัครแต่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ยังกล้าๆกลัวๆเขินๆไม่อยากออกสื่อแล้วก็โหลดแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Tinder มาลองเล่นดูก่อน QR code ที่หน้าจอสแกนเลยครับและแน่นอนคุณอาจจะเจอใครสักคนที่คุณตามหาอยู่
ค่ะถ้าเจอดิฉันก็เข้ามาทักทายได้
<laughs> รับประกันความตรงปกเลย
ค่ะ
โดยการมีเครื่องหมาย Verify ติ๊กถูกแบบนี้
ตรงปกอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าเห็นใครในแอปตรงปกแน่นอน
ค่ะ
ทีนี้เริ่มต้นซีซั่น30 สาวโสดหน้าใหม่เรามาทำความรู้จักกันแบบคร่าวๆกันก่อนดีกว่า อ่ะผมก็ไม่แน่ใจว่าณนาทีนี้พวกคุณรู้สึกกันยังไงนะฮะแต่ก็อยากให้สนุกกับเราเต็มที่เหมือนอย่างที่คุณติดตาม Take Me Out มาตลอดและที่สำคัญก็คือว่าในแต่ละซีซั่นก็จะมีสาวโสดที่มีอาชีพการงานที่น่าสนใจอยู่หลายคนแต่ผมดูในโปรไฟล์มีอยู่คน
ค่ะ
ขายเครื่องบินฮะ
อ๋อ
เครื่องบินนี่มันยังไงบ้างคุณ
ก็มีบาทพระจีวรตาลปัตร
ไม่ใช่ นั่นมันบิณฑบาตหมายถึงเครื่องบินบินแวดแวด
ไม่อย่างนี้เลยเหรอ ขายไปทำอะไรอะขายอะ
อ่ะ นี่แสดงตัวนะฮะนี่แพนครับผม
อ๋อ
แพนเล่าให้ฟังหน่อยคุณขายยังไงอ่ะลำละกี่บาท
ก็จะมีลำแบบว่าหลักล้านค่ะแล้วก็หลัก10 ล้านด้วยค่ะเป็นพวก airframe เครื่องบินเปล่าค่ะ
คุณก็จอดไว้ที่บ้านอย่างนี้ใครอยากซื้อก็มาชี้เอาไงฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็จะโทรมา
มีจอดอยู่กี่ลำฮะตอนนี้
ตอนนี้มี5ลำค่ะที่บ้าน
เอามา3 ลำโอเค
เดี๋ยว เธอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้สั่ง
ส่ง EMS อย่างเงี้ยค่ะ
ข้าวหลาม แล้วคนซื้อ target เราส่วนใหญ่เป็นใครคะ
อ๋อก็จะเป็นพวกเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไปตกแต่งสนามกอล์ฟค่ะแล้วแต่ลูกค้าเลย
เราต้องไปประมูลมาอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เขาเรียก
อ๋อ
airframe อะค่ะ
เรา
airframe
ใช่ค่ะ
โอเค
ข้างในมีที่นั่งอะไรเงี้ยไม่มีมีแค่เครื่องบิน
มีค่ะมี
มีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวเผื่อใครอยากทำร้านอาหารทำคาเฟ่หรือเอาไปจอดเก๋ๆในบ้านอะไรอย่างงี้
มีที่เขาซื้อเครื่องบินไปแล้วก็ไปทำคาเฟ่ข้างในอ่ะให้นั่งกินเลยอ่ะจองกันเป็นเดือนเหมือนกันนะเป็นปีเลยเหมือนกัน
อันนี้ขายเครื่องบินอ่ะ มีนอกจากขายเครื่องบินแล้วก็ยังมีขายที่ด้วย
ขายที่ก็ปกติอสังหาริมทรัพย์ทั่วไป
ขายที่อยู่ อ้าวแต่ที่ก็อยู่ที่ภูเก็ตนะเผื่ออยากจะได้สักแปลงสักผืนนะ
อ๋อ
เมี่ยงคำใช่ไหมขายที่ใช่ไหมไหนเอาที่มาขายหน่อยครับ
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
คือคุณเนี่ยมาขายที่หรือมาหาคู่
มาหาคู่ค่ะ
มาหาคู่ที่อยากซื้อที่ค่ะ เล่าถึงอาชีพให้คุณฟังหน่อย
ก็คือที่บ้านทำอสังหาแต่ไม่ใช่เป็นเครือของป้าค่ะทำอสังหาขายที่ดินบ้าน renovate วิลล่าเรือค่ะ
อ๋อหลายสิ่งเหมือนกัน
ที่ภูเก็ตหมดเลย
โอเค
ที่ภูเก็ต
ใช่
อ่ะทีนี้เราลองมาดูประสบการณ์ของสาวๆแต่ละคนที่เคยมีประสบการณ์กับ Tinder แล้วได้แฟนได้คนคุยกันดูบ้างดีกว่าไหม
มีไหม
มีใครกันบ้างอ่ะไอริสโพเดียม15นี่ก็เคยมีประสบการณ์ในการปัดแล้วก็เจอใครใน Tinder เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือเหมือนตอนนั้นก็คือเหงาเนาะอยากหาแฟนทีเนี้ยก็คือเหมือนเราไม่ค่อยได้ออกไปเจอใครเยอะเนาะก็ปัดแล้วก็เจอเขาก็คบกันจริงๆเลย2
ครับ
ปีกว่าแต่ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์เราอาจจะแบบแตกต่างกันนิดนึงก็เลยทำให้เราแบบว่าตัดสินใจที่แบบว่า
แยกจากกัน
เลิกกันใช
โอเค
่
แต่อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้เนาะมีใครเข้ามา
ใช่ใช่ ดีเลยหมายถึงว่าตั้งคบกันในแอปใครว่าไม่ดีก็ มันแล้วแต่คู่อะค่ะ
แล้วแต่เราเลือกจริงๆมีความสัมพันธ์หลายรูปแบบนะใน
ใช่แล้วแต่เราเลือกถูกใช่
Tinder แล้วก็มันก็เป็นความพอใจของทั้งสองฝ่ายด้วยแล้วแต่ว่าคุณตามหาอะไรแค่นั้นเอง
ค่ะ
ไม่ได้แค่ได้แฟนนะฮะบางคนได้เพื่อนเล่นเกมครับคุณ
ค่ะ <laughs> มี
ไมมี่เล่าให้เราฟังหน่อยครับเรื่องนี้มันเป็นยังไง
เราเหงาเนาะแบบเลิกกับแฟนมาใหม่ๆใช่ไหมแล้วก็แบบไปเขียนไบโอว่าหาเพื่อนตีป้อม ROV นะทีนี้ก็ได้แมทกับคนนึงก็คุยกับเขาประมาณ 2-3 เดือนก็คุยเล่นกันไปแล้วก็มีจีบกันนิดหน่อยแต่สรุปก็ตอนนี้กลายมาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ได้งานก็มีนะคุณ
ค่ะ อุ้ยเราขึ้นไบโอหางานได้ไหม
อ่ะ น้ำโพเดียม18เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ
คือหนูอ่ะก็อยากได้เหมือนไอริสนั่นแหละหนูก็อยากคบกับใครสักคนแต่
ครับ
เขาก็เห็นหนูดูลำบากเนี่ยนะเขาก็เลยไม่ได้ให้ความรักหนูแต่ให้งานแล้วกัน ที่เขาใช่เขาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเขาก็ น้องทำงานนี้ไหมน้องเหมาะกับบทนี้นะก็โอเคอย่างน้อยก็ได้เงินนะคะนะ
คือยังไง คุณขึ้นโปรไฟล์โชว์ความลำเค็ญไปหรือไง
ไม่หนูขึ้นเลยเหงาทัก แต่ให้งาน
อ๋อจังหวะที่คุยกันอาจจะปรึกษาปัญหาเยอะไปหน่อย
โอเคก็ดีนะ นั่นหมายความว่า Tinder ก็จะเปิดโอกาสให้ใครบางคนมาเจอกัน
ค่ะ
ซึ่งทำไมมึงไม่เข้าแอปจัดหางานอะไรอย่างนี้วะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เขาจะมาหาคู่ไงมันเป็นแอปหาคู่
นี่ไม่ใช่แค่ในประเทศนะต่างประเทศก็ได้เจอเหมือนกัน
ใช่
สปายโพเดียม28เล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ก็ตอนนั้นโสดแบบเหงาอกหักโดนผู้ชายไทยแบบเท หักอกเป็นว่าเล่นก็เลยอ่ะโอเคไปต่างประเทศสักแป๊บ
คุณสิ้นหวังกับชายไทยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอเคแล้วยังไงต่อ
เพื่อนก็เลยแบบแนะนำให้โหลด Tinder เลยก็สมัครโกไปเลยค่ะจะได้ไม่เสียเวลาก็คือแบบจิ้มจิ้มได้เลยคนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
แล้วก็เดทไป14วันก็เดทสัก10วันได้
อ๋อ
เขาเป็นชาติอะไรสปาย
สิงคโปร์ค่ะ แต่ว่าก็จะมีแบบต่างชาติเป็นนักบินบ้างเป็นอะไรบ้างก็มีค่ะ ก็เดทวันละคนวันละคน
มันรอดอะสปาย
ถึงวันที่ 5 ที่ 6 คุณจำชื่อสลับกันไหมฮะ
ไม่ค่ะก็เธอก็ you อย่างเดียว you I I
แนะนำให้เอา Post-it แปะตัว คือไอ้อ่ะก็เธอเธอ you you กันไป
ใช่
ก็ถือว่าก็นำประสบการณ์พิเศษมาสู่แต่ละคน
บางคนก็ต้องการแค่เดทหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเค แต่ที่แน่ ๆ นะครับ ไม่ว่ารูปแบบเราจะเปลี่ยนไปหรือจะมีความพิเศษแปลกใหม่ยังไงก็ตามแต่ตำแหน่งสำคัญไม่เคยเปลี่ยนครับ
ยังไงคะ
นั่นก็คือ Love Guru ของเรา
อุ้ยวันนี้เขามาอีก เอ๊ะเขาจะเล่นไหมคะ Tinder
อยากชวนเขาเล่น
และ bio ก็เขียนว่า หาเพื่อนสวดมนต์
ไม่แน่ไม่แน่ เขาจะได้หายโสดสักที Love Guru มาแล้วครับ ต้อนรับพี่ปานธนพ
ขอบคุณค่ะ
ร
สวัสดีค่ะ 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 มาอีกแล้ว
เคยไหมเล่นแอปหาคู่ Tinder
ไม่เคย
ลองหน่อยสิ
มันจะได้ไหมล่ะ
ลองปัดดูก่อน
มันเล่นแล้วได้จะลอง
ลองก่อน
ได้อยู่แล้วล่ะ บางคนก็
แกน่ะชอบยุ
อ่ะเฝ้าดูเหตุการณ์นะครับ Love Guru ประจำที่ครับ เอาล่ะ
ผู้ชายหนุ่มโสดที่จะมาวันนี้ก็เล่น Tinder เหมือนกันเหรอ
แน่นอนครับ แล้วก็บอกเลยว่าหนุ่มโสดคนนี้บอกได้เลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดา รูปร่างหน้าตาก็ถือว่าระดับ A บวก เห็นหน้าร้องอ๋อเลยผมไม่อยาก spoil อะไรมากมายหนุ่มโสดคนต่อไป
I'm okay, 넌 괜찮아, 괜찮아. 다 이겨낼 걸 무서울 게 없잖아.
영원해. Oh, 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 oh. 나를 봐봐. I think about you every day. 꿈을 꿔봐. 저 하늘에 소리 질러봐. 힘을 내줘. 이렇게 힘을 내줘. 어디로 갔는지 몰라도 우리 함께 alright 손을 잡아. 힘을 내줘.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
โอเค บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าอย่างที่บอกก็คือว่าในซีซั่นนี้เราค้นหาหนุ่มโสดสาวโสดจาก Tinder เราเห็นข่าวว่าคุณเล่น Tinder
ครับผม
แน่นอนยูทูบเบอร์ระดับ Subscribe เกือบ 3 ล้านแบบนี้
ค่ะ
เราเห็นว่าเล่น Tinder เรารีบคว้าตัวมาเลย
ครับผม
เอาอย่างนี้ผมถามคุณเลย
ครับ
มันจะมีโอกาสสักกี่ครั้งในชีวิตน่ะที่เราจะยืนต่อหน้าสาวโสด 30 คนน่ะ
31
30
ครับผม ก็เอาจริงๆ
มึงไม่นับ32ไปเลยล่ะ
ครับผมก็
มันรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นนะตอนแรกผมว่าผมไม่ตื่นเต้นแต่ตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก
โอ้ยเป็นใครก็ตื่นเต้นเป็นใครก็ตื่นเต้น
ใช่เพราะว่าสาวๆแต่ละคนมีเสน่ห์กันทุกคนเลยน่ารักน่ารักครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวนะ อยู่บนรายการนี้ต้องโสดเท่านั้นนะยืนยันว่าโสดนะ
โสดครับ
โสดนะ
ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับโสดอยู่แล้วครับ
โอเค ใช้คำว่าไม่ใช่ปัญหา
ครับผมโสดอยู่แล้วครับ
โอเค เอามาเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยังไงก็ตามแต่เมื่ออยู่ตรงนี้ต้องแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักกัน
ครับผม
เชิญครับ
ครับสวัสดีครับแบงค์ปินะครับผมปิยวัฒน์ปิยวัชรวิจิตรนะครับตึ๊ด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 โอเคผมคิดออกแล้ว
เอาเครื่องยานอะไรล่ะ
โอเคว่าไป
ผมก็เหมือนไมโครเวฟนะครับให้คุณได้ทั้งความสุขและความอบอุ่นในเวลาเดียวกันครับผม
เอา เพียงแค่เอาอะไรใส่เข้าไปแล้วกดปุ่ม
อุ่นแน่นอนครับผม
ค่ะ
เอาละสาวๆครับ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ ตอนนี้เขาจะตัดสินคุณจากเปลือกเลย
โอเคครับ
จากการจับมือจากกลิ่นของคุณ
เคารพการตัด
เออเออ
ครับผม
จากสัมผัสจากการสบตาจากอะไรก็ตามแต่เขา
เออเออ
ครับผม
จะดูแค่นี้เลย
เคารพการตัดสินใจครับ
ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้
เอายัง
แต่มันจะมีจังหวะ
กัก
อย่างก
นี่ไว้ให้มันได้เลือกสักทีกด
ลัวน้องมันตื่นเต้นชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
มาดู
เฮ้ย มันต้องมีเหตุผลอะไรอ่ะมันถึงดับไฟอ่ะ
เอาละ ดับไป4คนเหลือ26คน จำนวนที่หายไปจำนวนที่ยังอยู่แบงค์ปีคุณรับได้ไหม
รับได้ครับ
รับได้นะ
รับได้ครับ
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวผมลงไปหาข่าวให้ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมมีใครเปิดไฟดับไฟ
ครับผม
นั่นเนยคุณดับไฟ
ค่ะ
ทำไมล่ะครับ
เขา ตาตีค่ะชอบ
ตาตี
โต
อ๋อตาตีไปอีก รอบแรกคุณไม่ต้องห่วงเป็นเรื่องของสังขารล้วนๆนะครับผมสูงต่ำดำเตี้ยตาโตตาเล็กอันนี้เป็นงานสังขารล้วนๆซึ่งไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน
โอเคไม่ชอบผู้ชายตาตีตีเจอตีออกมากลัวตาจะตีไปกันใหญ่
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เปิ้ลคุณดับไฟครับ
พี่เขาตัวเตี้ยกว่าหนู
พี่เขาตัวเตี้ยกว่าหนู
ไง
โอเค แล้วคุณดับไฟ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำไมคุณดับไฟ
เขาเกรงไปหน่อยค่ะเขาไม่กล้าสบตาหนูด้วย
สาวโสดบอกว่าคุณดูเกรงไปนิดนึง
คุณลองบนเวที
ไม่ดีครับไม่ดีครับไม่ดีครับ
ผู้ชายที่ค่อนข้างดูเกรงดูเขินแล้วมันทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคยังไงฮะ
ใจเขายังไม่คามดาวค่ะ
อ๋อ
มันอยู่ที่ข้างในด้วย
ฝากถึงหนุ่มโสดต่อไปนะฮะให้ออกมาอย่างนี้เลย ออกมาอย่างนี้เลย อย่างนี้ออกมาเลยอย่างนี้ออกมาเลย
ให้มัน relax ให้มัน relax
จะได้ happy กันทั่วหน้า
สบายสบาย
มาสะท้อนถึงความมั่นใจอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่านี่ยังไม่ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคไมมิ้นคุณเปิดไฟ
ค่ะ
คนนี้น่าสนใจยังไงครับ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ชื่ออะไรนะคะ
แบงค์ปิ อ่ะอีนี่
เมื่อสักครู่คุณแบงค์ยังไม่ได้สบตาไมมิ้นเลยค่ะ
อ๋อ
รู้สึกหมั่นเขี้ยวตรงนี้ต้องสบตาก่อน
โอเค อ่ะคนหนึ่งไม่สบตากูดับไฟเลยกับอีกคนนึงไม่สบตาเปิดไฟให้มึงสบตากูให้ได้
เป็นคนชอบเอาชนะค่ะ
นี่ หลากหลาย
ดีครับ
คุณเปิดไฟเหมือนกันนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเป็นไมโครเวฟใช่ไหม
ครับถ้าเขาเป็นไมโครเวฟคุณเป็นอะไรดีฮะ
หนูเป็นหมูให้เขาเวฟให้มันสุก
โอเคเอาแล้วเราเข้าสู่ยุคก้าวหน้าแล้วเราสามารถกัดตัวเองได้อย่างสนุกสนานไม่ต้องรอให้ใครมาแซว เอาละประมาณนี้เดี๋ยวเราคุยกันต่อ แต่ที่แน่ๆหนุ่มโสดคุณได้ยินแล้ว
ครับผม
คนที่ไม่ชอบเรา รูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมก็ไม่ชอบเราก็ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันครับ
แต่คนที่ชอบเราเห็นไหมกลิ่นเราก็ใช่เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเราไม่รู้หรอกว่าใครคิดยังไงกับเราดูกันไปยาวๆ
ครับผม
พี่เลิฟกูรูครับหนุ่มโสดคนนี้เป็นยังไงครับ
เมื่อกี้แอบคุยมาด้านหลัง
แอบคุยเหรอ
แอบคุยจะพูดดังได้ยังไง
แอบคุยอยู่ด้านหลัง
แอบคุยอยู่ด้านหลังกันสองคน
ฮะ
อยากจะบอกน้องๆว่ามีอะไรที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นนะอย่ามองด้านนอกใบ้ไว้อย่างนี้
อ๋อนี่พูดในฐานะเป็นคนรู้ insight นะ
ก็คือบอกให้แก้ผ้าเลยเขา
ไม่ใช่ มันคนละใน
คนละในเหรอ
ในกว่านั้นอีก
เราไปทำความรู้จักหนุ่มโสดคนนี้ให้มากขึ้นครับและดับไฟได้ทุกเมื่อ